สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง azpaG หรือว่า Gapza นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำไกด์เก็บเลเวลตั้งแต่ 1 ถึง 250 เลย ตอนนี้มีการปรับหลอด EP ใหม่หมดแล้วด้วยนะครับนะ ก็จะเวลง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไกด์นี้อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับไกด์นี้ก็จะแนะนำตามแบบฉบับของผมเองก็แล้วกันนะครับนะ บาง map อาจจะมีการเปลี่ยนตามสถานการณ์ เช่นคนเยอะตี้เต็ม map เต็มอะไรงี้นะ ก็ปรับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่งง map เปิด World Map ขึ้นมานะครับ แล้วกด Tab จะมีตัวเลขเลเวลชื่อมอนใน map ผมไกด์ไว้ด้านข้างให้แล้วนะ ก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเอง เรามาดูกันนะครับ ตั้งแต่เลเวล1เลยสำหรับคนที่เล่นใหม่ก็จะเกิดที่สูตรก็จะเดินออก map มาตีโปลิงลูนาติกอะไรพวกนี้นะครับได้จนถึงเลเวล8เลย ตอนนั้น job ก็น่าจะ 10 พอดี พร้อมเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เลือกอาชีพที่อยากเล่นได้เลยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยเวล8เราก็มาล่างพร map เดิมนะครับลงไปอีก1 map เป็นโซแกลดดีเซิร์ตนะ ก็จะเจอมูก้าปิโกะนะครับ map นี้ก็จะเก็บได้ยันเวล 30 เลย พอเราเวล 30 แล้วก็ไปต่อกันที่เกฟเฟนฟิลออกวอริเออร์นะครับ หรือถ้าคนเยอะก็จะหนีไป map ข้างๆ อย่างเช่นออกเลดี้แทนก็ได้นะสำหรับ map นี้เก็บได้ยันเวล 48 เลย พอเราเก็บถึงเวล 48 แล้วก็ย้ายไปหนอนดินกับแซนแมนสามารถเก็บได้ถึงเวล 55 หรือ 60 เลย แต่เก็บแค่ 55 ก็พอแล้วนะครับนะพอเราเวล 55 แล้วนะครับเราจะย้ายไปงูดำกันนะ map งูดำเนี่ยสามารถเก็บได้ถึงเลเวล 65 เลย ใครจะยิงยาวไปที่ 70 ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมเอาแค่ 65 นะครับพอเลเวล 65 แล้วเนี่ยให้เราย้ายไปที่ map เดวต้าดัน 01 ครับหรือคอมโมโดนะสำหรับ map นี้ก็ระวังบอสกันด้วยนะครับเน้นวิ่งเอาเวลไวสุดๆไปเลยนะคอมโมโดเก็บได้ถึงเวล 75 เลยสำหรับ map นี้นะครับหลังจากเลเวล 75 แล้วก็ให้ย้ายไปทางเข้าธานานะครับ map ฮูเกล 01 นั่นเองก็จะมีมังกรโนวัสเยอะมากๆเลยนะครับนะเวลกระฉูดเลย map นี้เก็บเวลได้ตั้งแต่ 75 ไปถึง 88 เลยนะพอเวล 88 แล้วเนี่ยเราก็ไป map ที่คุ้นเคยอย่างหมาตาลนั่นเอง map หมาตาลเราสามารถอยู่ได้ยัน 99 แสงแตกกันไปเลยนะสำหรับหมาตาลหลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถกดยาเลดิกให้เวล100หรือกดเพื่อเอา job ไป up skill ก็ได้นะสำหรับ map ต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือหุ่นจูบิลอสนะครับหรือใครจะไปจูบิลอสเซ็นเตอร์ก็ได้นะครับมอนเยอะเหมือนกันนะเก็บจนเวล109นะครับผมหรือใครจะเก็บจน115ก็ได้เช่นกันนะหลังจากเลเวล109นะครับเราก็จะไปที่เนมเลดนั่นเองนะสำหรับเนมเลดนะครับมอนเยอะมากๆเลยนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเวลไวนะครับสามารถเวลได้ถึง115เลยพอเราเวลถึง115แล้วเนี่ยเราก็จะไปกันที่มังกรอบิสเล็กชั้น3นะครับ map นี้มอนเยอะเวลไวนะครับแต่คนก็น่าจะเยอะด้วยเช่นกันนะถ้าอยู่ในช่วงกิจกรรมเนาะ map นี้สามารถเก็บได้ยัน130เลยก็ได้นะครับแต่ผมจะเก็บแค่125ก็พอนะหลังจากเวล125แล้วไปต่อกันที่ดันแมวหรือดากอนเนสชั้น2นั่นเองนะตั้งแต่ดันแมวเป็นต้นไปนะครับมอนจะเริ่มอึดขึ้นและเลือดเยอะขึ้นนะก็จะเริ่มกดธาตุเพื่อเพิ่ม damage นั่นเองนะครับสำหรับแมวก็กดเป็นธาตุไฟไปเลยยาวๆนะครับนะ map นี้ก็เก็บไปจนถึงเวล135นะครับแล้วก็ ไปต่อกันที่ดันแมวชั้น 3 นะ ก็จะเป็นมอนแบบเดิมเลยครับ แค่เปลี่ยนสีนะ แล้วก็เปลี่ยนจากแมนดาเป็นแมงมุมนั่นเองนะ ใช้ธาตุไฟเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแมวชั้น 3 เนี้ยเก็บได้ถึง 140 นะ หลังจากเลเวล 140 แล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่ดัน Illusion น้ำนะครับ ดันนี้ต้องทำ quest ก่อนเข้าด้วย ผมจะแปะลิงก์ทำ quest เปิดดันไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ ดัน Illusion น้ำมอนก็จะเริ่มโหดขึ้นแล้วนะ ก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับดันนี้เราจะใช้เป็นธาตุลมนะครับ เวลได้ถึง 160 เลย แต่ส่วนตัวผมจะเวลแค่150 นะครับ หลังจาก 150 ผมก็จะย้ายไปดัน Illusion เต่านั่นเองนะสำหรับดันนี้ก็คล้ายๆดัน Illusion น้ำนั่นแหละครับนะ แต่อาจจะชิลกว่าสำหรับเต่าก็จะใช้เป็นธาตุไฟนะครับนะ จะได้ตีเต่าดินแรงขึ้นมากๆ ดันนี้ผมก็อยู่ได้ยันเวล 160 เลย พอเราเวล 160 แล้วเนี่ย เมื่อก่อนก็จะไปต่อที่ Illusion เต่าชั้น 2 ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมไม่ไปนะ ผมจะไปที่ดันมดนั่นเองนะครับนะสำหรับดันมดนะ ก็เหมือนกันเป็นดัน Illusion Twin Ant Hell นะครับ ดันนี้เวลไวมากๆในช่วงเลเวล 160 แต่ก็แอบโหดอยู่นิดหน่อยนะสำหรับดัน Illusion มดนะครับ แนะนำให้ใช้ธาตุไฟนะครับ ตีได้ทุกตัว สะดวกสบาย เก็บยาวไปยัน 170 เลยพอเวล 170 แล้วแน่นอนครับจะขาดที่นี่ไปไม่ได้เลยนะสำหรับดัน Illusion บาบิลินนะครับหรือเรียกกันว่าป่าบาโฟนั่นเอง ที่นี่ก็จะเวลไวมากๆเลย แต่ก็มีการโดน nerf เรื่องของราคาขยะไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเน้นเก็บเลเวลนั่นเองนะธาตุที่จะใช้นะครับก็จะเป็นไฟหรือแสงได้หมดนะ ป่าบาโฟเราจะอยู่แค่ 175 นะครับก็พอไม่อยากอยู่นานเท่าไหร่เน้นเก็บไวช่วง 170 ไป 175 เท่านั้นนะสำหรับ quest board อันใหม่ของอีเดนนะครับแนะนำหลังจาก 175 เป็นต้นไปนะเป็น quest ป้ายที่น่าทำมากเลยเราก็สามารถรับ quest จากดันต่างๆ ที่เราจะไปเวลได้ด้วย อาทิเช่นแมกมา3เหมือง 3 โอดิน 4 มังกร 4 นะครับ รับ quest ไปด้วยก็ดี ตีครบก็ย้ายที่ก็ได้ แล้วก็มาส่งให้ XP เยอะมากนะสำหรับ quest ป้ายอีเดนใหม่นี้นะครับนะ หลัง 175 นะครับ ก็จะไปเวลกันต่อที่แมกมาชั้น 3 นั่นเองนะสำหรับแมกมาชั้น 3 ก็ได้มีการปรับ skill ของมอนแล้ว จะไม่ทำให้เสื้อของเราแตกได้อีกแล้วนั่นเองนะ แต่ก็จะมีการ nerf เรื่องมอนลดลงนิดนึงอะไรประมาณนี้นะแมกมานะครับใช้ธาตุแสงหรือไร้ธาตุตีก็ได้นะครับได้หมดเลยตามสะดวกนะ อย่าลืมรับ quest ป้ายอีเดนด้วยแหละเก็บเวลที่นี่ได้ยัน185 เลย หรือใครจะเก็บแค่ 180 เก็บ quest ครบแล้วค่อยย้ายที่ก็ได้นะ ไม่ติดเหมือนกันนะ หลังจาก 180 หรือ 185 ขึ้นไปนะครับจะมีหลายตัวเลือกให้ไปตามของและงบของเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เก็บแมกมาจนถึง 180 แล้วนะครับผมก็จะไปเวลต่อที่ดันเหมืองชั้น 3 นะสำหรับดันเหมืองชั้น 3 จะเข้าได้ตอนเลเวล 180 นั่นเอง อย่าลืมรับ quest หน้าดันและ quest ป้ายจากอีเดนใหม่ด้วยนะครับนะถือซะว่ามาเก็บ quest ก็ได้สำหรับเหมือง 3 นะครับจะใช้เป็นธาตุไฟตีได้ทุกตัวเลย เราก็จะอยู่ได้ถึงจน 190 บวกขึ้นไปเลยนะ หรือใครจะย้ายก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่า EXP ขึ้นช้าแล้วนะ หลังจากเก็บเหมืองได้สักเวล 187 นะครับก็ย้ายมาที่โอดิน 4 เก็บ quest daily หน้าดันบวก quest ป้ายอีเดนไปในตัวก็ได้นะโอดิน 4 เราจะใช้เป็นธาตุมืดนะครับตีแรงมากๆเลย อยู่เวลได้ถึง 200 นะแต่แนะนำให้อยู่จนถึงแค่ 192 ก็พอนะครับ เพราะว่าเราจะย้ายไปมังกร 4 นะครับ หลังจากที่เราเวล 192 นะครับ เราก็จะไปเวลที่มังกรชั้น 4 มังกรชั้น 4 จะเข้าได้หลังเลเวล 190 นั่นเองนะ อย่าลืมรับ quest ป้ายกับ quest daily ด้วยแหละ มังกรชั้น 4 เราจะใช้เป็นธาตุไฟนะครับ ตีได้ทุกตัว สบายๆแต่ก็ระวังหลับด้วยนะเพราะว่ามอนมันตีแรงครับสำหรับมังกรก็อยู่ได้ยัน200เลยหรือถ้าใครมีของหน่อยหลังเวล187นะครับก็แนะนำให้ไปธานาแทนนะครับธานาทอสชั้น10นั่นเองนะเวล187ขึ้นไปที่นี่จะใช้เป็นธาตุดินนะครับเป็นดันที่เวลไวเงินดีมี quest ให้ทำด้วยนะอย่าลืมรับล่ะพอเวลถึง190ก็ค่อยย้ายไปชั้น11ก็ได้นะครับเผื่อชั้น10คนเยอะชั้นที่11นะครับธาตุที่ใช้ก็จะเป็นดินเหมือนเดิมนะหรือใครของเยอะหน่อยก็ไปชั้น12ก็ได้นะครับเงินดีเวลไวมอนเยอะมอนชุมมากๆนะธาตุที่ใช้ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับสบายที่สุดแล้วอยู่ยาวได้ยัน200บวกเลยนะเรามาต่อกันที่หลังเลเวล200นะครับนิฟเฮมชั้นที่1นะสามารถมาได้ตั้งแต่เลเวล200เลยแต่แนะนำมา205จะดีกว่าสำหรับนิฟ1นะครับก็จะมี quest เปิดเพื่อทำ quest daily ก็รับมาทำด้วยก็ดีนะจะได้ช่วยเพิ่ม EXP ได้นิฟ1นะครับจะใช้เป็นธาตุไฟหรือแสงก็ได้นะครับที่นี่จะเวลได้ยาวยัน215เลยแถมมี Ethel Dust มี Shadow Decon ตกอีกด้วยนะได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินนะครับแต่ก็ระวัง IB จาก Brutal ด้วยนะระวังจะวูบไม่รู้ตัวนะครับนะแรงมากหลังจากที่เราเวลจนถึง215แล้วนะครับก็จะย้ายไปเก็บเวลที่อมิซิเทียชั้น1หรือเรียกง่ายๆว่ามุน1นะครับเหมือนเดิมครับทำ quest เปิด daily สำหรับรับ quest หน้าดันได้ลิงก์ผมลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับมุน1ก็จะใช้เป็นธาตุพิษนะครับเน้นตีทุกตัวจะเวลได้ถึง230เลยนะที่นี่นะมอนเยอะมากคนก็เยอะเช่นกันนะครับได้เงินได้เวลได้แผลพอเก็บจนถึง230แล้วนะครับก็จะไปต่อกันที่มุนชั้น2เลยก็จะมี quest เปิด daily แยกจากชั้น1ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปทำด้วยนะครับเพื่อเปิดรับ quest daily หน้าดันได้นั่นเองนะได้ XP เพิ่มนะครับมุน2สามารถเก็บเวลได้ถึง240เลยมอนโหดขึ้นมากๆระวังกันด้วยนะครับธาตุที่ใช้ก็ยังเป็นพิษเหมือนเดิมนั่นเองนะพอเก็บจนถึงเวล240นะครับก็จะไปต่อที่นีฟเฮมชั้น2นะครับนะสำหรับนีฟชั้น2ก็มี quest หน้าดันให้ทำเช่นกันนะครับเน้นเวลเน้นหาเงินได้หมดเลยธาตุที่ใช้ก็จะเป็นธาตุแสงนะครับสามารถอยู่ได้จนถึง250เลยนะที่นี่เหมือนฟาร์มหาเงินซะมากกว่าเพราะว่าเวลขึ้นยากมากๆนะครับหลัง240นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์เก็บเลเวลช่วง1ถึง250ไกด์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก patch หรือกิจกรรมที่จะมาด้วยนะครับใช้พอเป็นแนวทางได้อยู่หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หรือคลิปต่อไปเจอกัน